สวัสดีครับ สวัสดีอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับ วันนี้ อีกหนึ่งตัวที่อยากมาทำรีวิวเก็บผลงานไว้อีกแล้วครับท่าน จริงๆเรามีรีวิวไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยดูก็จะเป็นลูกโม่คาวบอยนะครับลูกโม่คาวบอยตัวนี้ก็จะเป็น งานจากค่าย UMAREX นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูไปพร้อมกัน วันนี้มา สองตัวนะครับ พิเศษเลยนะ กล่องของเขาก็จะเหมือนเวอร์ชั่นนะครับปีที่แล้วนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้ หน้ากล่องเขาก็เขียนว่า Winchester นะครับ คาวบอยนะครับคือเป็นรุ่นของเขาเลย เป็นระบบ ซี โอ ทู นะครับ เปิดกล่องมาป๊าบนี่ฮะ เพื่อนๆดูตรงนี้นะ ผมขอพูดตรงนี้ไว้เลยนะครับว่า งานจากค่าย UMAREX made in เลยนะครับ เยอรมนีนะฮะ อ่าเห็นไหมฮะ เป็นงานเยอรมันนะครับ มันเป็นคล้ายๆออกประมาณแนวสะสม ต้องแบบชอบจริงๆนะครับ ต้องคนชอบจริงๆ แนวผู้ใหญ่ แนวคาวบอยนะครับ คาวบอยรถม้านะครับ เมืองรถม้าลำปางอะไรอย่างนี้ รถงานรถม้ารถไฟปีนี้ลำปางนี่ก็ถ้ามีพี่ๆคนไหนที่มาหาซื้อพวกนี้ไปแต่งตัวแนวแฟนซีนะครับ เดี๋ยวบอกได้เลยว่ามาแล้วนะฮะ วันนี้นะครับช่างยนต์เอามาสองตัวมารีวิวให้ชม รอบที่แล้วเราคือตอนที่เรามีของมันเป็นสีดำล้วนตัวนี้นะครับ ที่ได้ที่ได้รีวิวไป แต่วันนี้เรามีเทียบเคียงก็คือได้เราได้สีเงินมานะครับ สวยมาก อ่าตัวด้ามนี่ เป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าทำสีออกแนวลายงาช้างนะครับตัวนี้ก็จะออกแนวไม้นะฮะตัว body ของปืนนี่ครับ ถ้าเป็นสีดำเนี่ยเหมือนเหมือนที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันก็จะออกแนวสีดำออกมนๆนะครับ เป็นการทำสีนะครับ เป็นการ powder coat สีของเขามาให้ออกแนว คล้ายๆกับมันต้องถูกับซองหนังถูกไหมครับ ถ้าเป็นปืนจริงมันต้องถูกับซองหนังถูไปถูมาปืนมันก็ตัวที่รมดำมามันก็จะออกเลื่อมๆอย่างนี้อย่างนี้นะฮะอย่างพวกนี้มุมขอบพวกนี้ก็อันนี้เป็นการทำของโรงงานมาให้ออกแนวย้อนยุคนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนปืนสะสมปืนในหนังนะครับ เป็นสีเงินเป็นโครเมียมล้วนเลยนะครับ แต่วัสดุของตัวปืนทั้งคู่เนี่ยทำจากอลูมิเนียมหรือว่าซิงค์อลลอยซะส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านนี้บ้างนะฮะสวยงามนะฮะ งานจาก UMAREX นะครับเยอรมันนะฮะลูกโม่นะฮะ สวยนะฮะไปเป็นระบบแก๊ส ซี โอ ทู เดี๋ยวเราจะมาวัดความแรงกันนะครับ ผมขออนุญาตเอาออกจากกล่องก่อนนี้เป็นคู่มือของเขานะครับคู่มือแนะนำสินค้าของเขานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูผมดีกว่าเนาะเอาตามที่ ที่ผมเคยเล่นและเลยเคยสัมผัสมานะครับ ว่ามัน มันใช้ยังไงแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของความแรงด้วยนะครับรอบนี้ มียิงให้ดูนะครับแล้วก็วัดวัดวัดน้ำหนักนะครับวัดน้ำหนักเดี๋ยวเราเอาน้ำหนักกันก่อนเลยนะครับ ลูกโม่คาวบอยมาสองสีนะครับวันนี้ เป็นระบบแก๊ส ซี โอ ทู เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมแก๊ส ซี โอ ทู ก่อน แก๊ส ซี โอ ทู ก็ ใครที่เล่นอยู่เยอะๆนะครับแนะนำให้เอาไปทั้งกล่องใหญ่นี่เลยนะครับ หนึ่งกล่องใหญ่นี่จะมีอยู่สิบสองแพ็คเล็กนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าสิบสองแพ็คเล็กนะครับในแพ็คนี้ก็จะมีอยู่ห้าหลอดนะครับเดี๋ยวเราจะมา test ตัวนี้นะฮะ เป็นแก๊ส ซี โอ ทู จากค่ายไต้หวันนะครับ ดับเบิลยู อี เดี๋ยวเราดูน้ำหนักกันก่อนเลย
หนึ่งกิโลครับ
เก้าขีดเก้าขีดครึ่งอ่ะเกือบกิโลอีกนิดนึง เก้าขีดครึ่งนะครับเราตีไปหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโล หนักประมาณหนึ่งกิโลนะครับน้ำหนักดีมากเลยนะตัวปืน ความยาวนะครับ ความยาวก็เราวัดตัวสีเงินเนาะ เอาตัวนี้เอาตัวนี้เป็น โอเคเมื่อกี้มันสั่นมันโค้งนะครับเดี๋ยวให้ดูขอบตรงนี้เอาเนาะ นี่ผมพยายาม พยายามวัดคร่าวๆนะครับก็คือ จากปากกระบอกจนถึง ตรงนี้เลยนะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ดนิ้ว ยี่สิบแปดเซนยี่สิบเก้าเซนนะครับก็ถ้าตั้งแต่ขอบนี้จนถึงเนี่ยฮะเห็นไหม ยี่สิบแปดเซนหรือว่าสิบเอ็ดนิ้วนะฮะ คือยาวทั้งหมดนะแล้วก็ถ้าสูงนะครับเพื่อนๆก็จะดูจาก ตรงนี้จนถึง นี่ขอบสันหลังหรือว่านก จะอยู่ที่ประมาณห้านิ้วครึ่งนะครับหรือว่าประมาณสิบสี่เซน นะครับความยาวนะความยาวแล้วก็ ขนาดความสูงน้ำหนักก็หนึ่งกิโลประมาณนี้ ถือว่าโอเคนะฮะ งานดีเลย ที่เราเห็นมันเป็นรอยนิ้วมือรอยหม่นๆอะไรนะครับ นี่เราใช้ตัวสเปรย์ซิลิโคนบำรุงรักษานะครับฉีด เนี่ยพวกสปริงพวกนี้นะครับเนี่ย มันเป็นพวกมันมีเหล็กนะครับอลูมิเนียมผสมกันอยู่นะครับเราสามารถใช้ซิลิโคนนะครับสเปรย์ซิลิโคนบำรุงรักษาเนี่ยฉีดพ่นทำความสะอาดทำความสะอาดแล้วก็ชโลมนะครับป้องกันสนิมนะครับ แต่ใช้โซแนกไม่ได้นะครับอย่าเอาโซแนกมาฉีด บี บี นะครับ ปืนพวกนี้ถ้ามันโดนโซแนกแล้วมันจะถูกกัดกร่อนนะครับทำให้ตัวสีมันจะไม่สวยนะครับโอเคนี้ก็คือ เราฉีดซิลิโคนแล้วนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นสีมันจะเปลี่ยนไปมันจะเงางามขึ้นนะฮะมันจะมันเหมือนรถได้ล้างใหม่แล้วก็ลงแว็กอะครับอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ มือ วิธีการเล่นอ่ะมา อ่ามันจะเป็นระบบง้างนกแล้วยิงนะครับ เห็นไหมฮะมันจะไม่แบบ double เลยไม่ได้นะครับต้องเป็นระบบ half นะครับคือง้างแล้วยิง อ่ะทีนี้ มันจะพิเศษคือลูกมันจะใส่ได้เยอะกว่าโม่ปกติแล้วเปิดโม่ยังไงใช่ไหมครับตัวนี้ไม่มีเปิดโม่นะครับ เวลาจะใส่ลูกกระสุน มันจะมีวิธีการใส่จากจับมาใส่จากด้านหน้านี้แต่จริงถ้าจะเอาลูกออกมาให้เปิดตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ ปุ๊บออกมาอย่างนี้แล้วก็เท นะครับ อ่าโม่จะหมุนไม่ได้นะครับมันจะล็อกถ้าเราต้องการหมุนแล้วก็เทลูกออกมาให้เพื่อนๆง้างนกมาข้างหลังนิดนึงให้อยู่ในตำแหน่งนี้ ครับเราก็จะเทลูกออกมาได้ ลูกกระสุนครับหนึ่งนัดนะ สอง สาม สี่นะฮะ ห้า หก โอเคนะหกนัดนะครับโม่ หัวกระสุนก็จะเป็นหัวหัวเหล็กอย่างนี้เลยนะครับ ตกมาหนึ่งนัด ไม่เป็นไรนะครับ โอเควิธีการเล่นนะครับก็เราก็ใส่จาก ตรงหัวอย่างนี้นะครับใส่ลูก เอาลูก บี บี หกมิลนี้นะครับ บี บีกันมาเสียบ เดี๋ยวเราความแรงสีเงินก็แล้วกันเนาะเพราะว่าความแรงมันก็คงจะเท่ากันจากโรงงานนะครับแต่ว่าเรามาเทียบเคียงสีให้เพื่อนๆดูนะมีสองสีโอเคเราใส่ลูกแล้วนะครับเหมือนเดิมเราก็ เอากลับ ออกสไตล์หนังอเมริกาย้อนยุค นิดนึงนะ เกือบไปแล้วเกือบไหลแล้วโอเคนะครับนี้ เราสามารถ เอามาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับนี่เห็นไหมฮะจริงๆเราเราไม่ต้องถอดนะเราวางแล้วหมุนหมุนเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะโม่เขา หมุนได้นะฮะ ถ้ายิงไปแล้ว ไม่อยากถอดมาเสียบถอดมาเสียบก็หมุนเอาลูกมาวางหมุนกดหมุนกดหมุนกดเดี๋ยวผมทำให้ดูโอเคเรามาลอง ใช้แก๊ส ซี โอ ทู สักหนึ่งหลอดยิงดูกันนะครับ เขามีระบบตัว safe อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตบอกก่อนลืมไปก่อนจะยิงนะครับนี่ผมดึงไกค้างไว้ใช่ไหมแล้วเรายิง safe อยู่ตรงใต้ไกหน้าไกหน้ากรงไก นี่ครับ ถ้าดันมาเห็นตัวหนังสือสีขาวเนี่ย ค้างเลย จะทำอะไรกับปืนไม่ได้สักอย่างดึงก็ดึงไม่ได้ไกก็จะล็อกนะครับถ้าเกิดเราปลด safe ออกเราก็จะเล่นไกได้ดึงนกได้ คือ safe เขาอยู่หน้าตรงนี้นะโอเค เดี๋ยวเรามาดูความแรงกันวิธีการก็คือเปิดตรงนี้ครับเขามีร่องให้เอานิ้ววางเข้าไป แล้วเปิดฝาออก ทีนี้พอเปิดฝาออกมาปุ๊บ เราจะเจอกับตัวขันอัดแก๊สคือเป็นคล้ายๆกับตัวหกเหลี่ยมแต่มาติดกับประกับมาเลยนะครับ และตัวขันอยู่ตรงนี้นะครับขันอัด ขันอัดแก๊ส ไม่รู้ว่าวางลงไปจะได้พอดีหรือเปล่าโอเคต้องคลายนะครับ ขออนุญาตขออนุญาต ขออนุญาตฉีด เนื่องจากเป็นปืนใหม่นะครับเรา ใส่ซิลิโคนให้โอลิงเขานิดนึงนะครับเอาหมูฝามาหมุนตูดออกลงมานิดนึงนะครับฝาหมุนตูดลงมาแล้วก็เอาแก๊สวางลงไป นะครับยังไม่ได้ก็คลายออกอีกอ่าโอเคตอนนี้แก๊สลงแก๊สลงล็อกแล้วนะครับ เราใช้ฝาของเขานี้ หมุน ดูนะเพื่อนๆดูนะอันนี้จะอัดแล้วนะหนึ่งสอง โอเค อันนี้ไม่มีเสียงเลย อัดจนตึงมือนะครับปกติถ้าเป็นโม่ ดับเบิลยู จี เข้าไปมันจะได้ยินเสียงซี่ใช่ไหมแต่นี้อัดเข้าไปแล้วเข้าไปเลยถือว่าโอเคนะครับระบบโอริงทำมาดี เดี๋ยวมาดูความแรงกันนะครับ มีลูกแล้วเนาะ เสียงแน่นมาก น่าจะเป็นซิลิโคนนะครับ สามร้อยเก้าสิบสาม สามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับอันนี้ลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ สามร้อยแปดสิบหก สามร้อยเก้าสิบแปด นะครับ สามเก้าห้าครับ ความแรงอย่างกับปืนยาวนะครับเพื่อน สามแปดหกนะครับนัดสุดท้ายแล้วตรงนี้ หมด โอเคไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาลองเติมวิธีการแบบง่ายๆก็คือ อ่ะโทษทีครับหมุนมันยังไม่ตรงใช่ไหมดึงนกนิดนึง อ่าดึงนกมาเราจะหมุนได้ละ ทีนี้พอถ้าเกิดเราหมุนหมุนโม่ได้แล้วก็มาใส่ ครับ เห็นไหมอันนี้เหมือนที่ผมกำลังทำเนี่ยเหมือนมันจะ ส่วนตัวผมว่ามันง่ายนะไวด้วยนะครับ สามร้อยเก้าสิบหก สามร้อยเจ็ดสิบแปด สามร้อยแปดสิบสอง สามร้อยเจ็ดสิบนะสามร้อยหกสิบเออสามร้อยเจ็ดสิบแปด ความแรงก็จะอยู่เฉลี่ยนะครับที่ประมาณสามร้อยเก้าสิบ สามร้อยแปดสิบอัพดีกว่าพูดงี้ดีกว่าก็ มันเป็นแก๊สของ V ด้วยนะครับแต่ถ้าถ้าถ้าเป็นแก๊สของกาโม่หรือของพวกเยอรมันนี้ผมคิดว่าน่าจะแรงอย่างนี้อีกหน่อยนะฮะ แต่นี้แต่นี้ก็แก๊ส V นี่ถือว่าแรงนะ ในหนังมันจะยิงอย่างนี้เนาะควักออกจากซองมาแล้วควางก่อนควางโอ้ควางไม่เก่งนะควางแล้วก็เอามายิงอย่างนี้นะฮะ เป็นอย่างนี้เลยเขายิงเขายิงกันอย่างนี้จริงๆคาร์บอยนะคาร์บอยนะ ใช้มือที่ปัดแต่มันไวมากมันไวมากในจังหวะในหนังนะ แก๊สหนึ่งหลอดยิงได้เฉลี่ยก็น่าจะอยู่ที่ที่ที่เป็น ดับเบิลยู จี ลูกโม่ไต้หวันทั่วไป ที่ผมนัดก็อยู่ประมาณสัก สิบห้าโม่ประมาณนี้ประมาณร้อยร้อยกว่านัดนะครับแต่นี่ก็น่าจะประมาณเดียวกันแต่จะแรงมากในช่วง ในช่วงอ่าสัก ห้าถึงสิบโม่แรกจะแรงนะครับหลังจากนั้นไปก็เริ่มเริ่มเบาตามแรงดันของแก๊สนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ลูกโม่คาวบอยนะครับสองตัวนี้ คุณบอสมาซูมให้เพื่อนแคปหน้าจอกันได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมมาอัปเดตสินค้าใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับประจำเดือนมกราคมนี้ให้เพื่อนๆชมกันว่าเออมีอะไรมาบ้างแล้วก็ ตัวนี้มีคนถามมาว่าทำรีวิวหน่อยผมก็เลยโอเคมาทำรีวิวให้หน่อยก็ เป็นปืน จะว่าได้ก็เป็นเป็นแนวสะสมนะครับแนวสะสมก็ก็ก็ว่าได้เลยนะแต่ก็ถ้าเป็นผู้ใหญ่คงจะที่ที่เอามาก่อนหน้านั้นที่ทำรีวิวสีดำไปก็จะเป็นผู้ใหญ่นะครับโทษนะจะเป็นผู้ใหญ่ระดับ บิ๊กนะระดับมีอายุหน่อยนะเขาซื้อไปสะสม ราคามันจะโทษนะมันจะราคามันจะโดดมันจะสูงนิดนึงนะแต่อันนี้ต้องขออภัยเนื่องด้วยมันเป็นปืนแนวที่เขานำเข้าจากเยอรมันมาเนาะราคามันก็เลยสูงนิดนึงนะครับของค่าย UMAREX วันนี้ช่างยนต์บีบีกันลำปางขอลาไปก่อนแล้วครับผมครับที่ติดตามชมช่อง YouTube ของบีบีกันลำปางนะครับฝากกดแชร์กดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับสำหรับลูกโม่คาวบอย UMAREX ตัวนี้สวัสดีครับ